ธงชาติติดเต็มเลยครับวันนี้ บึงแก่นนคร ธงชาติกับธง อะไรเนี่ยเหลืองๆอ่ะ ควันหลงครับเทศกาลงาน ออกพรรษานะครับก็เสร็จสิ้นไปแล้วตอนเนี้ย ยังหลงเหลือธงไว้เผื่อ คงจะได้ต่องานลอยกระทงมั้งครับเนี่ยสำหรับขอนแก่นนะครับ มาดูบึงแก่นนครนะครับ น้ำลดลงแล้ว สายๆของวันพุธนะครับ พุธเดือน ตุลาคม อากาศดีครับวันนี้แดดอ่อนๆดูท้องฟ้า มีเมฆ ปกคลุมอยู่นะครับ เกือบจะทั่วเลยสีขาวๆเป็นผลของพายุที่เข้ามา ในจังหวัดขอนแก่นอีกครั้งหนึ่ง 13 ถึง 18 พายุลูกนี้ ก็สวยดีนะครับมีธงชาติประดับไว้เป็นระยะระยะนะครับ เป็นสัญลักษณ์ของงาน <coughs> งานอะไรออกพรรษางานบุญงานลอยกระทง ก็สะพานนี้ก็เป็นอีกที่หนึ่งนะครับที่ เป็นหน้าตาของขอนแก่นเลยสวยงาม เวลาจัดงานอะไรที่เกี่ยวกับทางน้ำ ลอยกระทงหรือต่างๆก็จัดตรงนี้ได้นะครับมันยาวมากเลย เป็นช่วงทางเดินที่ยาวเลยนะครับ มีน้ำล้อมรอบสวยงาม <coughs> นะครับเขาก็มาถ่าย ฮะ <laughs> มาถ่ายคลิปอะไรกันอ้าวไม่ใช่ดาราเหรอนะต้อย ผมยาวๆนะ มาถ่ายหนังถ่ายอะไรกันนะครับวันนี้ ก็ขอบคุณนะครับที่ เข้ามาติดตามรับชม ช่อง YouTube นะครับ ขอทุกท่านสุขภาพแข็งแรงครับพระเจ้าอวยพร ทำอะไรกันเนาะวันนี้ ใครมาต้อย ใช่ดาราเหรอ
เดินผ่านเขาเรา
เขาแหละเดินผ่านเรา
จะไปเดินทำไมเขาถ่ายรูปอยู่
เขามาถ่ายทำไมเราจะเดิน
เขา
นี่ครับมีดาราคนหนึ่งนะใส่กระเป๋าแดงนะครับ ขอบคุณครับสำหรับการรับชมนะครับ อากาศดีดีหรอครับ มีแดดมีลม มีแดดมีลมพอให้ธงได้ปลิวนะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ